หลายคนมีคำถามมาถามพี่ปลาตลอดพี่ปลาความดันโลหิตสูงมันน่ากลัวนะ มันมีโอกาสที่จะทำให้เราเกิดโรคสมอง หลอดเลือดสมองแตกตีบตัน เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้ตลอด หนูไม่อยากเป็น ถ้าเราไม่อยากเป็นหลังจากฟังคลิปนี้จบนำความรู้นี้ไปใช้ ห้า พฤติกรรมที่เราไม่ควรทำ พี่ปลาเนี่ยเคยได้สอนผู้ป่วย ดูแลคนไข้หลายต่อหลายคน และคำแนะนำนี้เขานำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์เกิดผลจริงๆ วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบนำความรู้นี้ไปใช้แล้วอย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลาเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆที่พี่ปลาจะลงมาให้ตลอด แล้วเรามาดูกันว่า ห้า พฤติกรรมเนี่ยที่จะป้องกันเราไม่ให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง เพราะเราไม่อยากเกิดภาวะที่เป็นภาวะแทรกซ้อนของความดันโลหิตสูงมีอะไรบ้างมาฟังกันเลย โอ้โห ความดันโลหิตสูง บอกเลยความดันโลหิตสูงคือสภาวะความเปลี่ยนแปลงของความดันในหลอดเลือดสูงขึ้นกว่าระดับปกติ ส่งผลกระทบแน่นอน เมื่อความดันโลหิตสูงก่อให้เกิดความเสียหายกับหลอดเลือดแดง รวมถึงอวัยวะต่างๆในร่างกาย ซึ่งหากมีความดันโลหิตสูงติดต่อกันเป็นระยะเวลานาน จะนำไปสู่ภาวะแข็งตัวของหลอดเลือด หลอดเลือดอุดตัน แล้วก็เป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อน อาทิโรคหัวใจ โรคอัมพาต และโรคสมองเสื่อมเป็นต้น พี่ปลาแล้วความดันโลหิตสูงต้องมีค่าเท่าไหร่ล่ะ อ่า ค่าความดันโลหิตสูงแบ่งออกเป็นสองส่วนคือ ค่าความดันขณะหัวใจบีบตัว ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว โดยหน่วยวัดของความดันโลหิตคือมิลลิเมตรประหลอด ซึ่งระดับความดันโลหิตจะแตกต่างกันดังนี้ เราต้องมารู้ก่อนว่าค่าความดันโลหิตมันเท่าไหร่ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่รู้จุดนี้ พี่ปลาบอกหลายๆคนสับสนแล้วก็ถามตัวเองว่า อ้าว ตอนนี้วัดมาแล้วค่าความดันโลหิตเป็นอย่างไร วันนี้พี่ปลาเลยเอาคำตอบมาให้เลยว่าค่าความดันโลหิตเราควรเป็นเท่าไหร่ คำตอบอยู่ในนี้ ค่าความดันโลหิตสูงขณะบีบตัวของหัวใจ คือความดันช่วงบน พี่ปลาบอกเลย ความดันโลหิตขณะบีบตัว คือหัวใจบีบตัวนั้น ความดันโลหิตขณะที่หัวใจกำลังบีบตัว ไล่เลือดออกจากหัวใจ โดยค่าความดันโลหิตที่สูงของหัวใจขณะบีบตัวแบ่งเป็นดังนี้ ถ้าค่าความดันโลหิต หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มิลลิเมตรประหลอดถือว่าสูงเล็กน้อย หรือถ้า หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า มิลลิเมตรประหลอดสูงปานกลาง ค่าความดันสูงขณะที่หัวใจคลายตัว ความดันช่วงล่าง ความดันโลหิตขณะที่หัวใจคลายตัวคือ ความดันโลหิตขณะที่หัวใจยังมีเลือดค้างอยู่ภายในหลอดเลือด โดยค่าความดันโลหิตที่สูงหัวใจขณะคลายตัวแบ่งออกเป็นดังนี้ อ่าถ้าเราวัดออกมาได้ เก้าสิบถึงเก้าสิบเก้า มิลลิเมตรประหลอด ถือว่าสูงเล็กน้อย แต่ถ้า หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยเก้า มิลลิเมตรประหลอด ถือว่าสูงปานกลาง คราวนี้เรามาดูเลย มีคนถามพี่ปาพี่ปาแล้วปัจจัยที่ทำให้เกิดความดันโลหิตสูงมันมีอะไร เพราะในกรณีที่หลายคนเนี่ยไม่รู้ตัวเองว่าเนี่ยตอนนี้เรากำลังเป็นความดันโลหิตสูงอยู่ เพราะความเครียดสิ่งแวดล้อมสิ่งต่างๆ อยากรู้เราต้องมีความรู้เรื่องนี้เราถึงจะดูแลตัวเองได้อย่างถูกต้องมาดูเลยค่ะ ปัจจัยของความดันสูงหรือโรคความดันโลหิตสูง หนึ่ง ความดันสูงชนิดที่ไม่สามารถควบคุมได้ มีสาเหตุมาจากกรรมพันธุ์ เพศและอายุ โดยคนที่สมาชิกในครอบครัวมีอาการความดันโลหิตสูง มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากกว่าคนทั่วไป สำหรับเพศและอายุในช่วงอายุก่อน ห้าสิบ ปี เรียกว่าเพศชาย มีโอกาสเป็นความดันโลหิตสูงมากกว่าเพศหญิง แต่หลังจากอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป เพศหญิงจะมีความเสี่ยงเป็นโรคความดันโลหิตสูงมากกว่า สอง ความดันสูงชนิดที่สามารถควบคุมได้ มีสาเหตุมาจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ส่งผลกระทบต่อการทำงานของหัวใจ เช่น อุ้ยหลายคนกินอาหารเค็ม สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เป็นปัจจัยที่สามารถควบคุมได้ เพียงแต่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก็สามารถลดปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคได้ คำถามหนึ่งที่พี่ปาได้รับบ่อยมาก พี่ปลาคนที่เป็นความดันดูทั่วไปก็เหมือนคนปกติ แล้วเราจะรู้เราไงว่าเราตอนนี้เป็นความดันโลหิตสูงอยู่ วันนี้พี่ปาถึงมีคำตอบและคำตอบเหล่านี้เช่นกันค่ะ มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เราเป็นความดันหรือไม่ เราต้องป้องกัน เราต้องควบคุม เราต้องดูแลยังไง ถ้าไม่อยากเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตมาฟังกันต่อ ปัญหาที่บอกว่าสำหรับบุคคลที่จะต้องสังเกตตัวเองว่าเรามีความดันสูงหรือไม่ ความดันสูงเป็นภาวะที่แสดงการไม่แน่ชัด ดังนั้นคนที่มีภาวะความดันโลหิตสูงจึงมักไม่ทราบว่าตัวเองกำลังประสบปัญหาดังกล่าว สำหรับอาการสังเกตมีดังนี้ หนึ่ง ปวดศีรษะ ปวดศีรษะ สอง บางคนนี่จะมึนงงศีรษะทั้งวันนอนเท่าไหร่ก็ไม่พอหลายคนบอกเลยว่านอนทั้งคืน แต่ทำไมตื่นมามันมึนงงมันไม่สดชื่น สาม คลื่นไส้อาเจียน สี่ เหนื่อยง่าย ห้า หน้ามืดเป็นลม หก นอนไม่หลับ เจ็ด ตาพร่ามัว และที่สำคัญมากๆเลย โรคความดันโลหิตสูงมีคนหลายคนสังเกตมาเลยและจากการศึกษาพบว่าเกิดจากการรับประทานอาหารรสเค็มจัด ส่งผลให้ร่างกายได้รับเกลือในปริมาณมาก ร่างกายก็จะดูดน้ำกลับเข้าสู่กระแสเลือดมากขึ้น ดังนั้นหากร่างกายดูดน้ำเข้าสู่กระแสเลือดในปริมาณที่มาก ส่งผลให้มีความเสี่ยงความดันสูงได้ ทั้งนี้ นอกจากอาหารรสเค็มแล้ว อาหารที่มีไขมันสูงเป็นอีกหนึ่งประเภทที่มีความเสี่ยง ก่อให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงเช่นกัน และที่สำคัญอีกก็คือ คนอ้วน คนอ้วนมีโอกาสที่จะเกิดโรคต่างๆมากมาย เรามาฟังกันเลย เพื่อที่เราจะนำสิ่งเหล่านี้กลับมาดูแลตัวเองเพื่อป้องกันภาวะความดันโลหิตสูง คนที่มีน้ำหนักเกิน ค่าดัชนีมวลกาย บี เอ็ม ไอ หรือมีน้ำหนักมาก มีความเสี่ยงจะเกิดภาวะเส้นเลือดตีบจากไขมันที่เกาะผนังเลือด ซึ่งหัวใจต้องสูบฉีดเลือดมากขึ้นเพื่อหลอดเลือดร่างกาย จึงมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคความดันโลหิตสูงตามมา การดื่มแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มาก พี่ปลาบอกเลย เป็นการกระตุ้นหัวใจ ให้สูบฉีดเลือดให้ไหลเวียนได้เร็วและแรงมากขึ้น ส่งผลให้เกิดความดันโลหิตสูงในหลอดเลือด จนนำไปสู่ความเสี่ยงการเกิดโรคความดันโลหิตสูงในที่สุด แน่นอน เมื่อเกิดความเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลและอะดรีนาลีน ทำให้หัวใจทำงานหนักมากขึ้น หัวใจเต้นเร็วและสูบฉีดเลือดมากขึ้น ผนังหลอดเลือดหดเกร็ง ส่งผลให้เกิดภาวะความดันสูงขณะเครียด การสูบบุหรี่ส่งผลให้เกิดความผิดปกติของระบบไหลเวียนโลหิต และความผิดปกติของไขมันในเลือด เกิดการอักเสบและตีบตันของหลอดเลือด รวมถึงทำลายผนังหลอดเลือด ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เป็นสาเหตุที่นำมาสู่โรคความดันโลหิตสูง ดังนั้น ปัจจัยที่สำคัญที่เราจะต้องรู้แล้วเราต้องระมัดระวังตัวเอง เพื่อไม่ให้เกิดภาวะความดันโลหิตสูง เพราะเป็นการป้องกันที่สำคัญที่จะทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ต้องเสี่ยงต่อภาวะหลอดเลือดในสมอง แตกตีบตัน มาฟังกันเลย แน่นอน ปัจจัยเหล่านี้ที่เป็นสาเหตุที่สำคัญที่นำมาสู่ความดันโลหิตสูงคือ หนึ่ง ทานอาหารรสเค็มจัด โอ้โห บางคนไม่ได้เลย ต้องมีซีอิ๊วน้ำปลาอยู่ข้างๆ สอง น้ำหนักเกิน สาม ดื่มแอลกอฮอล์อย่างหนัก สี่ เครียด ห้า สูบบุหรี่ ถ้าเราไม่อยากจะมีภาวะที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของความดันโลหิตสูงแล้วพี่ปลาบอกเลย เราต้องนำวิธีการต่างๆเหล่านี้ไปควบคุมน้ำหนัก ไปลดความเครียด ทานอาหารที่เหมาะสมไม่ใช่รสเค็มจัดมากเกินไป แล้วเราต้องมีการวัดความดันของเราเพื่อดูว่าความดันของเรายังปกติหรือไม่ เมื่อมีเหตุการณ์อะไรหรือความดันที่สูงต้องไปพบแพทย์เพื่อที่จะดูว่าปรับพฤติกรรมการกินดูแลอาหาร หรือถ้าเป็นมากๆอาจต้องรับประทานยา เห็นไหมว่าถ้าเราดูแลตัวเองดี ถ้าเราปฏิบัติได้ดี ภาวะความดันโลหิตสูงก็จะไม่เกิดขึ้น เราก็ไม่ต้องมีความเสี่ยงต่างๆ ถึงตอนนี้ละพี่ปลายอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน แล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ แล้วเรามาดูแลสุขภาพกันเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพดีพี่ปลา เชื่อพี่ปลานะคะ